กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมบ่าวเตี่ยสามตัวตรงเดินทางมาวัดปทุมมาลัยครับ ครับบ่าวเตี่ยเดินทางมาจะมากราบไหว้จุดธูปขอเลขครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ ครับหาตัวดีตัวเด็ดไปให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทางบ้านวันที่ สิบหกมิถุนายน หกเจ็ดครับ ครับบ่าวเตี่ยเดินทางเข้ามาถึงหน้าปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ครับเดี๋ยวบ่าวเตี่ยจะกราบไหว้ก็จุดธูปขอเลขไปฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้านวันที่ สิบหกมิถุนายน หกเจ็ดครับเป็นแนวทางรัฐบาลสลากกินแบ่งครับ ครับบ่าวเตี่ยจุดธูปขอเลขครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับเดี๋ยวลุ้นตัวเลขกับบ่าวเตี่ยพร้อมกันครับ ครับบ่าวเตี่ยเดินทางมา กราบไหว้จุดธูปขอเลขกับปู่ท้าวเวสสุวรรณ หาตัวดีแต่ว่าไปฝาก เอฟ ซี วันที่สิบหกมิถุนายน หกเจ็ดครับเป็นแนวทางใน รัฐบาลสลากกินแบ่งครับ ครับ ตัวเลขออกผมกลมมาเลยครับ ครับกลมมาเลยครับ ตัวแรกครับ ครับเป็นเลขเก้าแน่นอนครับตัวแรกครับ ครับตัวแรกปูให้นะครับเป็นเลขเก้าครับ ครับ ท่านผู้ชมเบิ้งนะครับเป็นเลขเก้านะครับเพิ่งจะชัดครับ ครับปูให้เลขเก้าครับตัวแรกครับครับเดี๋ยวดูตัวที่สองครับ ครับปูให้สองตัวแล้วครับ ครับเด็กสี่ครับครับเก้าสี่ครับ ครับเดี๋ยวรอครับตัวที่สามครับ ครับเดี๋ยวเบาเตียได้สามตัวแล้วแล้วเบาเตียจะไปเขียนสมมติให้ท่านผู้ชมไปแคปหน้าจอไปเบิ้งครับ ครับปูให้สองตัวแล้วครับ ครับ โบยสองตัวเลยครับ เก้าสี่ครับครับรอตัวที่สามครับ ครับตัวที่สามลงมาแล้วครับกลมๆครับ กลมๆมาเลยครับบแปลกกับเกาเลยครับตัวที่สามครับ ครับเป็นเลขเก้าแล้วครับบ่เป็นเลขแปดเลยครับครับ ครับเป็นเลขเก้าครับครับ เก้าสี่เก้าครับ ครับปูให้สามตัวแล้วครับเก้าสี่เก้าครับ ครับเอาจะเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลยครับปู่ท้าวเวสสุวรรณเด็กสามตัวฝาก เอฟ ซี นะครับครับ เก้าสี่เก้าครับครับหมุนนะครับเก้าสี่สี่เก้าเก้าเก้าครับขับปากกามาจดไว้ครับแคปหน้าจอไว้ครับครับความเสียส่วนบุคคลโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับบ่าวเตี่ย ตามตัวตรงเด็กฝาก เอฟ ซี ฝากทุกงานมวยวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดครับเอาไปลองมึงนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเด็กรัฐบาลจากกินแบงครับครับบ่าวเตี่ยทำตรงกับขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆมันๆครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวเตี่ยตามตรงนะครับครับเดี๋ยวขอกับบ่าวเตี่ยชิมหนาครับผมสวัสดีครับ